สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครัวตามใจเชฟแม่ตูนนะคะ ครัวตามใจของเราวันนี้ วันนี้มาทำเมนูบ้านๆ เห็นแล้วใช่ไหม มีพริกหอมจีพริกจี แล้วนี่ก็คือ เห็ด คนเหนือเขาเรียกเห็ดหอม เห็ดหอมนะคะ แต่คนอีสานเนี่ยอย่างแฟนเนี่ยจะเรียกว่าเห็ดไข่นะคะ ก็แม่ตูนก็ไม่เคยกินหรอกก็ลองดูเนี่ยเอามาย่างนะ เอามาย่างละ ย่างร้อนๆเลยเมื่อกี้นี้นะคะ ย่างที่เตาเตาถ่านนะ แล้วก็ปลาทูย่างสองตัวนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า เครื่องปรุงเรามีแค่นี้ วันนี้ทำอาหารบ้านๆจริงๆ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเป็นยังไงและทำยังไงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะ เมื่อกี้แม่ปอกหอมมาแล้วเนาะ ที่เราอ่าจี่ไว้แล้วก็แกะปลาทูไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำพริกกันก่อนนะคะ พริกที่เราจี่กันไว้นะ ตำเลย พริกสองไม้ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย จัดๆเลยนะ ตำเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตำให้แหลกๆเลยนะ จะตำไปเรื่อยๆ นี่พอบุบพอแหลกเยอะแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเอาเห็ดนะคะมาตัดนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเห็ดเขาจะแบบมีเหนียวเหนียวนิดนึงอ่ะ ตัดเขาเล็กๆหน่อยแล้วกันเนาะ จะได้ตำง่ายๆ แล้วแต่นะคะ บางบ้านเขาก็ตำไปเลย แต่ว่าโอเคค่ะ นี่ตำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีแบบเป็นแบบแหลกมั่งไม่แหลกมั่งอะเนาะ เอาไปเคี้ยวมั่งอะนะคะ เดี๋ยวต่อมาเลยนะ แม่จะเอาหอมแดงนะคะ ที่เราปอกเปลือกไว้ ตำลงไปก่อนนะคะ ก่อนเนื้อปลานะ เราตำหอมแดงก่อนเลย อ่าเดี๋ยวพ่อใส่เนื้อปลาทูเลยนะ ปึ๊บ
ปกติเขาไม่ใส่หรอกนะ
ปกติเขาไม่ใส่ แต่แม่อยากใส่ ก็บอกแล้วว่าครัวตามใจใช่ไหม <laughs> นี่ สรุปคือเต็มมาก ล้นมาก ตอนนี้นะแม่ต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วนะคะ น้ำปลาร้าเราไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าดิบนะ ใส่น้ำปลาร้าต้มนะคะ นี่แม่ต้มน้ำปลาร้าเข้าไว้แล้ว อื นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาเอา น้ำปลาร้ามาใส่นะคะนี่ต้มไว้เลย แล้วก็มี หน่อไม้นะคะต้มหน่อไม้ไปแล้วด้วยเป็นเครื่องเคียงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ลิ้นหมูย่าง แล้วก็หมูย่างนะคะย่างถ่านนะ หอมๆเลยจ้ะ อืมนี่นะ ขาดไม่ได้เลย กินแจ่วต้องมีแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปดู นี่ค่ะ พอตำละ โอ้ ล้นอะล้นนะบอกเลยว่าล้น ครกมันก็เล็กมาก บอกเลยว่าล้นค่ะล้น อืม น่ากินมากเลย เรามาดูใส่ตอนใส่น้ำปลาร้าเลยนะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ป่น คนอีสานคนลาวคนอีสานเขาเขาจะเรียกว่าป่นปลาทู อ่าเห็ด เห็ดอะไรอะเห็ดหอมเห็ดตะไคร้เออได้หมดเลยนี่เราจะมาถึงเวลาปรุงแล้วนะคะแม่ก็ตำเสร็จเรียบร้อย ปรุงแม่จะใส่ ผงชูผงนัวนะคะนิดนึง นิดนึงนะ แม่ทำเป็นสองถ้วยไม่ต้องงงนะคะถ้วยหนึ่งแม่จะทำแบบแห้งๆนะคะแล้วอีกถ้วยหนึ่งแม่ทำแบบเป็นน้ำนะอ่าใส่ผงนัวสอง ใส่ผงนัวนิดนึงเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แห้งๆนิดนึงนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ อืมแค่นี้นะคะ ใส่แค่นี้แล้วลองคนดูก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไง แค่นี้แม่จะทำแบบว่าน้ำน้ำเลยนะแม่ชอบแบบว่าน้ำน้ำเลยอันนี้พ่อชอบอันนี้แม่ชอบนะโอเคเดี๋ยวเราใส่น้ำเลยนะคะนี่ค่ะเราใส่นี่นะ ใส่น้ำเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะน้ำ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนนะเดี๋ยวแม่ขอชิมก่อน ชิมพอ อืม อร่อย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกินเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะป่นเห็ดตะไคร้ใส่ปลาทูนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นของแม่นะอันนี้ก็จะเป็นของพ่อแบบแห้งๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็นของแม่แบบเป็นน้ำหน่อยๆเนาะนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะมีแอบข้าวเหนียวน้อย ติ๊บข้าวเหนียวน้อยของเรานี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ เดี๋ยวแม่ชิมของพ่อให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะ นี่ค่ะ คำนี้ให้ทุกๆคนเลยค่ะ อืม โอเค อืม เดี๋ยวแม่ชิมของแม่นะ เป็นน้ำ อือหือ โอเคแล้วค่ะ นี่เราจะมีผักกับนะ เครื่องเคียงจะมีผักเชียงดา พริกหวาน หน่อไม้ แล้วก็ผักปัง แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็แตงกวานะคะ กินกับหมูย่าง ลิ้นหมูย่างนะคะ แล้วก็ผักของทอดต่างๆนะ เดี๋ยวแม่จะกินกับนี่ เดี๋ยวกินกับผักก่อน แม่กินโชว์นิดหน่อยนะ แม่ว่ามีน้ำเนี่ยอร่อย อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ มากินกับแม่นะ บ๊ายบายแค่นี้ก่อนค่ะ